สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิก <laughs> ยายแอ๋วหัวเถิกคนล่าเห็ด UK ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหา เลาะนำป่าละเมาะเก็บเห็ดหูหนู หูช้างคือเก่าเลยเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิมีตั้งแต่พวกนี้ล่ะ เห็ดแนวนี้ล่ะจ้า เห็ดอันนี้ล่ะที่เกิดก็ได้ค่ะ อุ๊ย ตาย โทษทีค่ะ ตำหนาม ตำง่าไม้หัก นี่จ้าพี่น้อง หูช้างนี่นะคะ หูช้าง แล้วเบิ่งแน่น้อยๆ เนี่ยๆ ยายแอ๋วบ่เก็บเด้อค่ะ นี่จ้า เพิ่นสิเกิดอยู่นำป่าหกๆ มีแต่หนามจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายแอ๋วก็เลือกเอา เลือกเก็บเอาเฉพาะหม่องที่เพิ่นอยู่สูงๆ แน่ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดูค่ะ เพิ่นกำลังพากันเกิด แต่เพิ่นยังดอกน้อยๆ อยู่ ต้นนี้หลายอีหลีพี่น้อง ปีกายนี่ข่อยขี่รถกายมา ข่อยก็เหลียวเห็นเด้อพี่น้อง หลายคักต้นเนี่ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่นี่ค่ะ เพิ่นยังน้อยอยู่ อันใหญ่แล้วก็มี เดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะ อันที่ใหญ่พอเก็บข่อยก็เก็บเอาอยู่ดอกจ้า อันที่น้อยก็เอาไว้หั่นซะก่อน พุ้นน่ะอยู่สูงๆ พุ้นน่ะจ้า นี่ดอกจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง หลายคักค่ะ แต่แพงน้อยอยู่ เพิ่นก็ยังน้อยอยู่อีกค่ะ บ่ทันได้เก็บดอก น้อยโพด จ่งไว้หั่นซะก่อนค่ะ ข่อยพ้อแนวมักข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แฮงบ่หลายดอกจ้า นิดเดียวเองนี่ น้อยเดียวก็เอาคือเก่า เพราะว่ามักค่ะ เห็ดเข็มทอง เห็ดอีโนกินี่แหละค่ะ ข่อยมักมักพี่น้อง นี่จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งอย่างงามเลยจ้ะนี่ ยังน้อยเดียวหนึ่ง บ่ฮู้ว่าอยู่ขอนอื่นสิมีอีกบ่ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิตัดขาก่อนค่ะ ขี้ดินหลายโพด มดติดเพิ่น พี่น้องจ้า มาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วหัวเถิกค่ะ เห็ดเข็มทอง หรือว่าเห็ดอีโนกินั่นล่ะจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง อันนี้เกิดจนว่าเฒ่าจนว่าเกษียณแล้ว เบิ่งหลายหลายพี่น้อง น้อยๆ แน่ๆ เต็มต้นนี่อยู่จ้า เบิ่งดูจ้านี่ ยายแอ๋วสิพาเบิ่ง นี่จ้าพี่น้อง คือน้อยแท้เนาะ คันสิเอาเพิ่น เพิ่นก็มาน้อยแท้เนาะพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งจ้า เบิ่ง เดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบิ่งทางนั้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นจ้ะเบี้ยน้อยๆเนี่ย เพิ่นยังให้ข่อยได้มาเบิ่งมาเก็บกับใครค่ะเนี่ย ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย สะอ่อนนี่ ถ้าแม่นเพิ่นได้ขึ้นได้เกิดเบิดนี่มันคือสิงามแต่พี่น้องแล้วเบิ่งดูจ้า เบิ่งเนี่ยอันนี้จะเบิ่งแหน่กาบไม้ ขอเบิ่งเนี่ย ว้าเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอันนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยสิเก็บออกกันนะพี่น้องน้อยก็สร้างมันเถอะแล้วเบิ่ง เพิ่นพากันอยู่ใต้กาบไม้แหม น้อยแน่ก็สร้างตัวอันนั้นน่ะ แต่ว่าน้อยอีหลีจังซี่นี่บ่เอาค่ะ อันนั้นอาวุโสแล้วเอาได้บ่บุนั่น แต่ว่าข่อยสิเอาอันซุ้มที่อัน เพิ่นสิใหญ่เติบกันนะพี่น้อง หาถุงก่อนค่ะหาถุงก่อน เพิ่นก็บ่งามปานใดดอกจ้าพี่น้องเพิ่นแห้งแล้ว เพิ่นเกิดแต่โดนแล้วนี่ อันเว้าถึงว่าความอยากกินเพิ่นนั่นก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง เห็ดแนวอื่นก็มีเหลือให้แม่ยายแอ๋วกินหลายอยู่ อันเว้าถึงมักก็มักอีหลีล่ะค่ะเห็ดอันนี้นั่นข่อยมักอีหลีล่ะ ข่อยมักเอาไปใส่อัน คันบ่อั่นเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวข่อยก็เฮ็ดเป็นแกงจืดนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะ อยากเห็นเพิ่นงามนะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นแห้งแล้วแหมนี่ย้านเพิ่นบ่ได้ใหญ่ได้งาม ก็เลยตัดเอาเพิ่นโลดล่ะ ท่าบ่ไหว <laughs> ฟ้าวเด้อพี่น้องโทษทีโอ๊ยหนังยิงยั่ว ปวดขาอีกแล้ว เสียงนกก็ได้จะมันฮ้องเสียงแฮงเป็นตาย้าน บัดนี้อันนี้ข่อยสิเรียกเก็บเอาดอกใหญ่ที่เฮ็ดได้บ่ จะเบิ่งดู เอ้า นั่น โอ้พี่น้องเอ้ยข่อยว่าข่อยสิจงไว้ซะก่อนดอกข่อยจั่งสิกลับมาเบิ่งเพิ่นอีก เอาไปแค่นั้นก็พอละ อันนี้ให้เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะ จะเบิ่งดูซั่นน่ะอันนี้มาแห้งคักแท้เอาบ่ได้ดอกนี่แห้งโพดจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องเห็นเห็ดนางรมนำยายแอ๋วปะจ้ะนี่ยายแอ๋วสิลักเอาเห็ดนางรมอยู่ต้นไม้เพิ่นก็น่าค่ะ นี่จ้ะพี่น้องยายแอ๋วลักเอาของเพิ่นแล้ว <laughs> เอาไม้สักเท้าเจ้าของสุเอาค่ะ แต่ก่อนนั่นเคยเห็นเพิ่นเกิดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เกิดอยู่สูงปานนั้นอยู่ต้นนี้นะ เวลาอั่นยายแอ๋วขี่รถไกลไปไกลมาก็เหลียวเบิ่งอยู่เด้พี่น้องก็บ่เห็นจักเที่ยมื้อบัดนี้อั่นมื้อนี้ก็เลยย่างเอามาจอดรถไว้แล้วก็ย่างไปเบิ่งก็เลยเห็นนั่นเพิ่นเกิดอยู่สูงๆสองดอกใหญ่ๆนี่แหละค่ะแต่ว่าอยู่หม้องทางใต้เพิ่นบ่เกิดจ้ะปีนี้ก็ได้ ลักโสตายอย่ามาจับข่อยเด้อค่ะ <laughs> มาพี่น้องมาเก็บหูหนูนำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกอีกเด้อจ้า ได้เฮ็ดหยังก็เอาเบิดล่ะค่ะ <laughs> หม้องนี้หม้องที่ข่อยเคยมาเก็บเพิ่นโอ้ตายตายมื่นโอ้มื่นโอ้มื่นซะเนาะ เฮ้ยตอนที่อัน หิมะตกหนักๆนั่นแม่จ้าแล้วบัดนี้ อันเพิ่นเป็นน้ำแข็งแม่พี่น้องข่อยมาเก็บเพิ่นนะตอนนั้นนะ มันคือทรงเปื่อยแท้นี่ ว่าแม่นรุ่นเก่าบ่นี่เนาะนี่เนาะ เบิ่งดูโอ้ย เก่าก็เอากันนะ นี่จ้าพี่น้อง ตอนี่ไหม ข่อยมาพ้อตอนเพิ่นเป็นน้ำแข็งนะ หลายเพิ่นหลายว่าเด้นี่ หลายหลายหลาย อู้ อันนี้ อู้ย หูช้างค่ะ หูช้าง โอ้ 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 ขาข่อยของ เบิ่งนะจ้าพี่น้อง ข่อยว่ารุ่นเก่าเด้เนี่ยพี่น้อง รุ่นตั้งแต่ข่อยบ่เห็นเพิ่นพุ้นน่ะ ข่อยมาเก็บ ข่อยบ่เห็นเพิ่น เอาได้บัดนี้สิเบิ่ง โทษทีจ้ะ ลืมเบิ่งกล้อง เอาก็เอา แล้วเบิ่งพี่น้อง แล้วเบิ่งเพิ่นมุดขึ้นมา เพิ่นหมุนขึ้นมา จั่งสิแวะมาเบิ่งเพิ่นอีก นี่จ้ะ ตอนี่ก็ได้จ้ะพี่น้อง อยู่ในฟาร์ม อยู่ข้างฮั้ว อยู่ติดถนนเลยค่ะ ข่อยเลยแวะเข้ามาเก็บ พี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วแวะเข้ามาเบิ่งอัน ต้นอันไม้ใหญ่ๆ ที่เคยมีเห็ดอีโนกิเกิดหลายๆ ปีกายเนี่ยจ้ะพี่น้อง ปีนี้บ่มีเลย มิดซีรีจ้ะ ที่นี่ยายแอ๋วก็คือสิได้เมือบ้านแล้วล่ะเด้อค่ะ ก็สิได้เท่านั้นเท่าที่เห็นล่ะค่ะ เห็ดก็ได้มื้อนี้นั่นพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่พากันมาเป็นกำลังใจให้แม่แอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ ตลอดมาก็ได้จ้า ขอให้พากันโชคดี มีความสุขสุผู้สุคน จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อค่ะ โชคดีค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ